You're in the enemy camp.
มาครับวันนี้เราก็เข้า
Pick a homestead with weak defenses, hack the gate,
มาในแคมป์กันอื่นเรียบร้อยเลยนะ แต่ก็ไปครับเดี๋ยวขอวาร์ปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาล่าเรานะ
find the locker, and destroy it. Good luck!
นี่ บอกเลยครับว่าแคมป์นี้เนี่ยแต่ละคนก็มีแต่คนยิงแรงๆนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะรอดไหมนี่ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปมาเลยครับรอบหนึ่งแต่ก็เราอยู่ได้ไม่นานไงแต่ก็มาใหม่ครับ รอบนี้ขอนานๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปวาร์ปหาบ้านก่อนนะเผื่อว่าจะเจอบ้านดีๆนี่โห แถวนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเลย ดูดูบ้านนี้ก่อนครับ บ้านนี้มาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันมีชั้นบนอยู่นะ นี่นึกว่าเมื่อกี้มันจะเป็นโล่งๆครับ อย่างนี้เราก็ขึ้นไปได้ครับไป และดูดิหน้าบ้านนี่ป้อมปืนอย่างเยอะแต่ก็ป้อมปืนทำอะไรเราไม่ได้ครับไป เปิดมาแล้ว นี่ แล้วก็อ้อมบ้านไปเลยครับเช่นเคย ใครที่ดูผมปล้นบ้านบ่อยๆก็น่าจะปล้นเก่งเลยนะ เลยก็ใช้สูตรนี้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องไปบวกกับป้อมปืนนะไม่งั้นก็จะเสียเวลาเอาอะ แล้วก็โดดข้ามไปเลยดูดิ ไม่โดนสักนัดน่ะไอ้กระสุนป้อมปืนเนี่ย โอเคและบ้านก็เป็นบ้านเลเวลห้านะกำแพงเนี่ย มันก็ถึงใช้ได้นะ ว้า เดี๋ยวรีบขึ้นครับผมก็จะไปขึ้นบนบ้านสูงสุดเลย เพราะว่าถ้าอยู่ข้างล่างนี้เนี่ยเราไม่น่ารอดครับเดี๋ยวคนก็จะมายิงเรานะ นี่ไปได้ โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นบนสุดเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นอยู่ชั้นนี้เลยครับ และบันไดที่เราขึ้นมาเราก็ยิงทิ้งไป คนก็จะได้ตามมาไม่ได้นะ นี่ แต่ว่าบนนี้เนี่ยก็มีที่ให้เราเล่นอยู่นะมีระเบียงอยู่ครับ แต่ก็เดี๋ยวเราก็จะเจาะเพดานเอา RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆสามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ ยู ไอ ดี พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมายและพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุดสิบเดือนจะเติมหนักแค่ไหนก็สบายเติมคุ้มเติมไวเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับตอนนี้คนมาเลยว่า เอาไปกิน เดี๋ยวปาระเบิดก่อนนะดูดิ เรายิงผมอยู่สินะ ตอนนี้มาคนเดียวครับดูดิ นี่ไง คนเดียวจะทำอะไรผมได้ผมอยู่บนนี้ อย่างน้อยต้องสักห้าคนน่ะ นี่เพราะว่าเราก็มีที่กำบังนะเราไม่น่าตายง่ายๆอ่ะ และก็ยิงไปก่อนเลย จังหวะนี้นี่คือเราก็ทำรูไว้เยอะๆไว้ก่อนนะ แล้วก็จะได้มีที่ยิงนะ ตอนนี้ผมว่าน่าจะยืนเรียกคนว่ะ น่าจะเรียกกำลังเสริมมานะ แต่ก็มา ตายไปเนี่ย วิ่งหนีไปละ และก็ไม่ตาย น่าจะมีปืนฮิลนะ เฮ้ย มาแล้ว ตอนนี้มีกำลังเสริมมาเลยครับ จากที่เมื่อกี้คนเดียวนะ แล้วก็มาอีกคนนึง แล้วก็มา แล้วก็พร้อมเล่นครับ ตอนนี้มากันหลายคนมากว่ะ ดูดิ แล้วก็ถึงมาเยอะแค่ไหนก็ขึ้นมาไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรก็รอยิงอยู่ วันนี้เจ็บแล้ว และก็ร่วงไปครับ สวย แล้วก็ปาระเบิดไป ผมน่าจะซ้ำไม่ได้นะ เพราะว่าผมโผล่ไปนานนี่คือน่าจะโดนยิงอ่ะ แต่ละคนก็ปืนแรงกันมากครับ โดนยิงนิดเดียวนี่ผมเกือบตายแล้ว นี่ ดูดิ ข้างล่างก็อย่างเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ โดนสวนนิดเดียวครับ หน้ามืดเลย ฉีดยาแป๊บหนึ่ง ปืนแรงจริงอ่ะ ตอนนี้ damage ผมนี่น้อยมากครับ และแต้มผมก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะ แต่ละคนก็ปาไป สี่หมื่น เลยครับ ผมก็เลยแบบสู้ยากหน่อยอ่ะ นี่ และเราก็คนเดียวด้วยไง โดนยิงคนละนัดสองนัดก็เกือบตายเลยครับเนี่ย แต่ก็มา แล้วก็มีที่กำบังครับ แล้วก็น่าจะรอดอยู่ หมา โอ้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมยิงให้ตายเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ว่ะ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนมุมก่อน เพราะว่าน่าจะหลายคนน่ะ เราโผล่นานนี่โดนแน่ เจ็บแล้ว กรอหายไปแล้วครับ รีโหลดแป๊บหนึ่ง โอ้โห ดูดิ แต่ว่าเหมือนกับว่าจะมีมือสไนด้วยนะ เราจะโผล่นานไม่ได้จริงครับ โผล่นานนี่โดนสไนแน่ ดูดิ นี่ปืนอะไรวะเนี่ย แล้วก็ต้องแบบค่อยๆเคาะเอาอ่ะ เราจะบวกสุดไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็มีแค่ชีวิตเดียว หมา ตัวนี้เจ็บมากครับ เมื่อกี้นี่เกือบตายเลยนะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องเอาให้ตายครับ ยังอยู่ไหม นี่ยังอยู่ มันต้องอย่างนี้สิ มา เฮ้ย เอาปืนฮิว และก็ร่วงไปครับมันต้องอย่างนี้ นี่เดี๋ยวพอร่วงไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีแบบมีคนมาชุบนะ แล้วจังหวะที่คนชุบกันเนี่ยเราก็ยิงต่อครับนี่เราก็จะได้อีกศพหนึ่ง เฮ้ย โอเค ไม่ได้ผมยิงไม่ทันว่ะมีคนชุบแล้วว่ะ แต่ก็ผมยิงให้ล้มอีกรอบหนึ่ง เอาว่ายาวๆแล้วก็ล้มไปอีกรอบหนึ่ง สามรอบเลยครับคนนี้เนี่ย เฮ้ย เกือบร่วงเลยนะ โอ้โหดูดิ เราโผล่นานไม่ได้จริง เพราะว่าหลายคนนะถ้าคนเดียวนี่พอแบบพอวัดได้อยู่ หลายคนนี่คือเราก็ต้องแอบไว้ก่อนนะ ข้างล่างครับเห็นแล้ว วิ่งกันอย่างนี้เลย มาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยืนไปทำไมเนี่ยยืนไปก็เท่านั้นครับก็ตามมาไม่ได้อยู่ดีนะ แต่ก็เกือบตายไปดิ มาสิเฮ้ย ตรงนี้ก็มีครับที่ผมว่าเราต้องเล่นตัวนี้แหละ และก็ร่วงไปเป็นแบบมือฮิวนะเมื่อกี้เห็นฮิวเพื่อนเลย มีอีกไหมเฮ้ย ตรงเมื่อกี้นี่ยังอยู่อ่ะ และก็ร่วงไปครับเอาว่า ตอนนี้เริ่มไหลว่ะ เริ่มยิงได้บ้างแล้ว แต่ว่าแต่ละคนที่ปืนแรงจริงอ่ะ ผมจะโผล่นานไม่ได้จริง นี่ เดี๋ยวต้องลองเป็นปืน เอส วี ดี บ้างแล้วกันครับไอเลเวลแปดสิบเนี่ย ตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบเก้านะตอนที่มันปลดเลเวลแปดสิบนี่คือ เราก็ลองทำบ้างครับ เอส วี ดี เนี่ยเราก็ลองเล่นดูนะ เห็นแต่ละคนเล่นกันเลยก็แบบปืนโคตรแรงอ่ะ ผมโดนยิงไปไม่กี่นัดก็ตายแล้ว ว้า เดี๋ยวเอาต่อนะตอนนี้เรายังอยู่ดี เรายังไม่ตายครับ แต่ก็ข้างล่างก็น่าจะมี สี่ห้า คนนะก็ไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ นี่ เริ่มฮิวกันแล้วว่ะ และก็เจ็บไปดี ข้างบนนี้ผมก็ทำที่ยิงก็ สามสี่ ทางอยู่นะ มันน่าจะหายากแน่นอนครับไม่รู้ว่าผมจะโผล่ทางไหนเนี่ย นี่ เอส วี ดี ว่า ได้ยินเสียงนี่คือหลบไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยตัวนี้เจ็บแล้วนะ จะตายไหม ไปไหนแล้ววะ เอา เมื่อกี้เจ็บมากนะเกือบตายอ่ะ แล้วก็เรายังไม่ตายครับ โอ้ยโอ้โหดูดิ เราสู้หน้าไม่ไหวจริง ปืนผมโคตรเบาอ่ะถึงยิงโดนมากแค่ไหนมันก็แบบตายยากนะ บางคนที่ปืนแรงยิงผมนิดเดียวก็ตายเลยเนี่ย แล้วก็ต้องค่อยๆเล่นเอา โดดไปแล้วว่า มีมาอีกไหมตอนนี้ข้างล่างนี่ก็เป็นรูหมดเลยครับผมก็ยิงไปหมดเลยนะดูดิเฮ้ย โอ้โหดูดิ ผมโดนบาเรตยิง แล้วก็ยิงจากข้างนอกบ้านด้วยนะโคตรเอา ยิงทีนี้เกือบตายอะ แล้วก็ต้อง save ตัวดีๆหน่อยครับ ไป แล้วยิ่งตอนที่แบบกรอบไม่มีเนี่ยผมโดนยิงนิดเดียวก็ตายเลยนะ ถ้ากรอบไม่มีตัวผมจะบางมากอะ เพราะว่าเลือดเราก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นครับ ข้างหน้าสองคน วะ เฮ้ยเอาโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยเป็นไงล่ะบอกละเราโผล่นิดเดียวนี่คือตายอะเมื่อกี้เนี่ยไวมากและผมส่วนก่อนนะแต่ก็ยังตายครับ เอาเรื่องจริงบอกเลยครับว่าแต่ละคนที่ปืนแรงมากอะ มาแล้ววันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไปบุกแคมป์คนอื่นนะก็ได้แค่นี้เลยครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายครับทุกคนไปละ